กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่ ในโตจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะมาติดตามตัวเลขของคุณพ่อสมาน คุณพ่อสมานจุดธูปเสี่ยงทาย ซึ่งงวดก่อนก็หลายคนหลายท่านเพิ่นบอกว่า แนมเห็นเป็น554หรือว่า557ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตัวที่3นั่นแบบว่ามันบ่ค่อยชัดเจนครับบางคนเห็นเป็น54 554บางคนเห็นเป็น557ฉะนั้นวันนี้พอเที่ยงเลยจะถือโอกาสเดินทางมาติดตามกับตัวเลขกับคุณพ่อสมานอีกครั้งหนึ่งครับผมเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องไปครับตอนนี้เดินทางมาถึงหน้าบ้านของคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะไปครับไปสอบถามกับคุณพ่อเลยว่างวดนี้ได้ตัวใดเอาไปฝากท่านผู้ชมแน่ ไปครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อสมานสวัสดีครับนี่ครับ
ครับกินเนื้อย่างแล้วกัน
ครับผมโอ้มาถึงเนื้อย่างเลยครับท่านผู้ชมมื้อนี้
เมียผู้หนึ่งหมอมังหันลูกชายไงเป็นนักร้องอยู่ยโส
บ่
มันสิสวนกันพอเที่ยงบ่ขี่รถฮอนด้าแจกขั้นขาวไปมังหัน
อ๋อผมออกลาดออกมานี่หมอหกดิ <laughs> จุดแล้วบ่ครับทูบมื้อนี้
จังว่า ยศมื้อคืนนี่
จุดเมื่อคืนนี่เนาะ
มื้อคืนตอนกับได้สองตัวแต่อีกตัวหนึงยังมีปัญหาแบบครึ่งวันมังหันละ
โอ้เห็น เออ
แต่ว่าผม
นี่ผักแพร่ไหมนะ
ไอ้ งวดเลขสิออกกันบ่ มือเลขออกผมจด ผม อันนี้ได้บาทนี่ฝันว่าผู้ชายรูปร่างขาวว่าโอ๊ย ถือเลขข้างบนเพิ่นว่า
เนี่ยให้ผมเนี่ย
ถือเลขข้างบน ถือเลขข้างบนไปซื้อซีนมาลาบก่อนหั่น แต่ว่าก็ฝันดีผมว่าสิบอก
เอาฝันว่าจังไหนก็เอาเว้า
ว่าไอเอาได้เลขมาแล้ว651ว่าเฮ้ยเจ้ามีเบอร์ไอ้มีบ่ว่าสิโทรไปบอกมือเลขออก
ครับ
ทั้งเมียก็เลยว่าบ่ต้องโทรไปบอกดอก ก็เลยบ่นี่แนวเมียสั่งเนาะ
งวดนี้ฝันอะไรยังงวดนี้
งวดนี้เมื่อคืนนี่บ่ได้ฝันแล้วเมื่อคืนไปขายผมจุดแล้ว6 โมงผมก็ไปขายของซอยเมียเมื่อคืนนี่
โอ้
ขายของกะมานอยู่ดอกได้ดอกกลัว
ลอยกระทง ครับ
ดอกใหญ่นะก็ไข่เป็นจังบุญอยู่ดอกบางทีว่าลูกเต้ามากก็เลยซื้อเนี่ยยางมากินลูกก็บ่ค่อยได้มาหา
ครับ อืม
บ่นี่ก็อยู่ภูสิงห์
โอ้ออกรถใหม่บ่พอสมานถึงเลขหลายบ่นี่
<laughs>
รถเพิ่นมีสองคันเพิ่นแล่นสองมีมาด้ากับอันนี้เพิ่นก็เลยเอาคันนี้แล่น
ครับ
ลูกชายนะ
รถใหม่พยามานตัวครับคุณพ่อสมานเนาะครับเนาะนี่
งวดนี้บ่
ซื้อให้ลูกชายเพิ่นตัวนี้
งวดเอาได้เด็ดเลยงวดนี้
ครับ
แต่ว่าก็ ลางเทียมันบ่เข้า15คำเทียมันก็ไปเข้า8คำแต่ว่างวดนี่เพิ่นมาเข้า8คำเด้อเอาลง
ครับ
ว่าไปเบิ่งไปเบิ่ง
กลับมาเบิ่ง
ไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำคุณพ่อสมานครับ
ไฟก็บ่ได้เสียบไว้
ครับ
บ่เป็นหยัง
โอ้พอดีครับลูกหลานเพิ่นมาเยี่ยมเยียนคุณพ่อสมานเนาะครับเนาะ
ไปแล้วเหรอเอานี่ไปด้วยที
ไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะ
ครับเขามาเบิ่งครับ นี่
ไปเบิ่งน้ำคุณพ่อสมานครับ
ว่ามันหันเสีย
ขออนุญาตด้วยครับเด้อคุณแม่ขออนุญาตนะครับ
ไฟบ่ได้นี่
อนุญาตเขาข้างในไปพา
คือนี่ก็
FC ไปเบิ่งครับท่านผู้ชม
เรื่องมาตัดผมใหม่ตัวครับ พอเรื่องตัดผมใหม่ตัว
<laughs> ครับไปให้บ้าแอมเขาไปส่งก่อน
ขออนุญาต
เพราะว่างวดวันที่16มหันเนาะนี่ ก็ที่ว่าตัวผมเอาหลักฐานไปเลยนี่ที่ว่าบ่ถืออยู่ถือบ่หลายถือ
โอ้
ถือเจ้าละ50
โอ้จุดอีกวันเสาร์วันที่16นั่น
ครับผมว่าที่โทรไปบอกไอ้อันนี้ละนี่ได้พัดได้มันตัวนี้มันสิเป็น2หรืออย่างนี้26แต่ว่า9 9 6กับ9ตัวเดียวกันมันคือที่บ่ออกดอกมันออกแล้ว95มึงหันเนาะ
แม่นค่ะ
ก็บ่ต้องไปซื้อดอกนักก็คือว่านักนี่ตัวนี้เลย56แต่เมื่อคืนมันก็บ่ได้ฝันเนาะเมื่อคืนตัวที่ขนของคนอย่างมากก็ตี 2คนจังได้นอน
โอ้ไปเกี่ยวเข่าป่ะครับ
ก็ไปลอยกระทงนี่
โอ้ไปลอยกระทงโอ้
แต่ว่าก่อนที่จุดนี่ฝันเห็นงูแต่ว่างูคล้ายๆเป็นงูตัวใหญ่ประมาณ3 นิ้วคล้ายๆงูตำท่าน2ตัวนะมาเกี่ยว
ครับครับ
มาเกี่ยวงูนี่มันจะเป็นหยัง
งูเป็นตัวใดนะพ่อ
2ตัว
งูใหญ่เป็น8งูน้อย
บ่ใหญ่ได้พอเที่ยงตัวทอประมือผมนี่แต่ว่าเป็นป่อง3ป่องมาพันกัน2ตัวบานผมมาจุดธูปเมื่อคืนบอกมากับคนหัวลูกก็สิว่าตัวอีกเห็นเลข2ตัวมันเพิ่นให้แค่2ตัวสำหรับผมคิดว่าแต่ว่าผมก็ที่จุดไม่อีกอยู่มืออันมือเลขสิออกสิล่องเบิ่งอะนะ
งู2ตัวป่อง3ป่อง
ป่อง3ป่อง
นี่เรางูก็แปลเป็น
ก็เป็น
2ตัว
732ไปพอ
ผมก็บ่ฮู้แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นหยังมันบ่กูเทียมันก็ต้องตรงล่ะคืองวดบักกะดิ69 59นะแต่ว่างวดนี้มันผัด6กับ9ตัวเดียวกันมันผัดออกแล้ว96มันสิออกบ่ผมว่ามันสิออกบ่พอเที่ยง
มันออกยากเพิ่นว่าเขาเจ้าว่าออกยากๆ69 96
แต่ว่า65นี่จุด3เที่ยเลย65นี่บ่เคยหนีจักเที่ยดิบ่มันสิมาซะบ่งวดนี่ผมคิดว่านี่ล่ะผมก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
ครับใช้วิจารณญาณ
แต่ว่าใต้ดินผมก็
ส่วนตัวคุณพ่อสมานเห็นเป็นตัวใดก็ครับ
6 65
65
แต่ว่าผมบอกตรงผมบอกทนซื้อเนาะผมจะเรียน65 150คูณ150
ครับ
ตัวนี้อัน56นี่เรียนตัวละ100เท่านั้น
ครับครับ
แต่ว่าปกติมึงหันผมเรียนว่าหลายเนี่ยผมเบิดแค่1,200
ครับ
เพราะว่าเรียนบัก55ตัวละ200กว่าแล้วก็54 175 บาทแล้วก็ดึงหน้าดึงหลังก็มาจุดไม่ได้ตัวนี้อีก
ครับ
651ตัวแรกว่าจะเอา100คูณ100เด้ย่านว่าออก
ครับผม
มัก51ผัดมาตรงกับเลข
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
ผมว่านี่
เพราะว่าพอเที่ยงยังไงแค่เป็นแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับเนาะ
พ่อสมานเอาจังสีเนาะครับ
ครับผม
อันแปลให้
ก่อนที่มาบ่าย15ค่ำฝันเห็นงู
ครับ
คล้ายๆงูดำตัวใหญ่ตัวทบมือผัดสามปองผัดพันกันอยู่
ครับ
พันกันแล้วก็เลื่อยเรื่อยๆกันเลื่อยออกมา
ครับ
บานอีกมือที่สองผมก็เลยมาจุดธูปจุดธูปก็ได้เลขสองตัวนี่หรือว่าจะให้แค่สองตัวส่วนมาก
ว่าอยากให้คุณพ่อสมานแปลตัวที่ความฝันเป็นงูเป็นตัวเลขนะครับ
งูเป็นตัวเลขกับงูนี่มันก็เป็นเก้าเป็นหกอยู่แล้ว ผมคิดว่า
9กับ6บ่ครับ
บานงูก็สองตัวบัดตัวตรงเทิงนี่มันสิเป็นเลขสองบ่คันเป็นเลขสองก็เอา265เนาะ
265
ครับ แล้วก็โต๊ะโต๊ะการมันก็52บ่ต้องไปเล่นหลายดอกบ่
ครับ
เล่นพอได้ทุนขึ้น
ครับ
นักก็คือว่านัก56 65โลด
ครับผม
ผมคิดว่าเขาจ่ายบาท40
มาครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมส่องเบิงเนาะให้ท่านผู้ชมทุกท่านส่องเบิงโดยสายตาของตัวเองครับผม อยู่นี่จะมีธูปอยู่สองดอกครับผม <coughs> ขออนุญาตบาดคำเด้อครับ ดอก651นี่ก็คือคุณพ่อสมานเพิ่นจุดไว้ตั้งแต่งวดของวันที่16พฤศจิกายนพศ2564เนาะครับเนาะซึ่งดอกไม้ที่เพิ่นจุดก็คือดอกนี้ครับผม นี่ครับคือดอกนี้ ก็ให้ท่านผู้ชมลองส่องมึงเอาเองครับพอเที่ยงจะบอขอแปลให้เพราะว่าพอเที่ยงก็มั่นใจว่าทุกท่านคงจะมองเห็นว่าแตกต่างกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ผมเห็น
ก็ลองท่านผู้ชมลองแปลเบิ่งมันกับตัวเลขอาจจะมีแบบว่าล่างบ้าง ชัดๆบ้าง นี่ครับ จะเป็นดอกนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ดอกนี้เป็นของวันที่16งวดของที่16ที่ผ่านมาแล้วครับ ที่คุณพ่อสมานเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็ตัดเล่นก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อยู่เนาะ
สี่งวดแล้ว
ได้อยู่ครับ งวดที่4งวดที่5แม่นบ่ครับ
งวดที่5บอก156นี่ล่ะซื้อไปเลย
ครับ
15แล้วก็165แล้วก็ตัวกันไว้15แล้วกันเนาะผมก็คิดว่าเห็นผมเมื่อคืนผมบ่ายแล้ว ผมเห็นคล้ายๆเป็นหนึ่งอยู่
ครับ
แต่ว่าบ่าวแอมเห็นเป็น8ผมแต่ว่าผมเห็นเป็นหนึ่ง นั่นละก็ที่
โต๊ะข้างบนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
โต๊ะข้างบนนี่ว่าชัดเจน แต่ว่าโต๊ะสองตัวล่างนี่ที่ว่าชัดเจนอยู่ครับ
แต่ว่าบ่ายเมื่อคืนเห็นคล้ายๆกับข้าอยู่เป็นหนึ่งอยู่แต่ว่าหังบ่ปากแต่ว่ามันสิแมนหรือบ่แมนแต่ว่าก็ผมก็เลยตีเป็น165นัก65แต่ว่า15เล่นตัวกันไว้คือตอนว่า9559นะกันไว้165นะกัน95ไว้นะ
ครับ
มันก็ออก95แต่ว่างวดนี้มัน6กับ9คือที่บ่มาดอก95มันมาดูหลายมันสิมีไอแต่ว่า65 5มันมานะสิมา65ล่ะ
ส่วนตัวคุณพ่อสมานงวดนี้มักตัวใดครับ
ผมมัก65กับ15เดี๋ยวนี้
65 กับ15เนาะ
ก็เลยไหวมันขึ้นปุ๊บมันก็คล้ายเป็นเลขหนึ่งมันมีตัวงออยู่พอเที่ยงงออยู่หมองนี่ผมต้องเกตเบิ่งอะนะ
ครับ
นี่ล่ะ
แต่ว่าพอเที่ยงจะบ่ขอแปลด้วยครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองครับ ก็คือดอกนี่แหละครับพอเที่ยงบอกแค่ว่าจะเป็นธูปดอกนี่ นี่ครับที่คุณพ่อสมานจุดเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับผมจุดเมื่อคืน15 ครับ
จุดเมื่อคืนนี่ครับที่คุณพ่อสมานเพิ่นได้เดินทางไปขายของอยู่ที่สวนก็เอิ้นสวนหยังเฮือหมองเกาะกลางน้ำ
จุด 5 โมงครึ่ง เกาะกลางน้ำเกาะกลางน้ำเป็นห้วยน้ำค่ำ
ครับ
เมื่อคืนก็มาเด็กทั่วที่นอนตี 2ก็บ่ได้ฝันดอก
ก็ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เบิ่งอยังมีสติเด้อครับให้เบิ่งอยังมีสติเพราะว่าตัวเลขทุกตัวก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะคุณพ่อสมานเนาะ
ครับผมครับก็แล้วแต่โชควาสนาของหมู่นี้
ให้แค่เป็นแนวทางครับแต่ว่าคุณพ่อสมานเพิ่นมีแนวทางที่ว่าเพิ่นได้อยู่เรื่อย
บ่หลายตัว
ครับ4 งวดงวดนี้คืองวดที่5เห็นว่างวดที่ผ่านมาครับเพิ่นจุดธูปอีกดอกหนึ่งกับปรากฏว่าเข่า61เลยครับนี่ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ครับกันท่านผู้ชมเบิ่งเอาแต่พอเที่ยงเบิ่งว่าชัดเจนอยู่ครับสองตัวท้าย แต่ตัวข้างบนนี่ก็บ่ชัดเนาะก็แล้วแต่ท่านจะตีเอาเองครับผมตีเอาเองพอเที่ยงก็หามาให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2564ครับผมนะครับผมเนาะ
ครับผม
พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา
ครับผม
channel แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อสมาน
ครับ
โอ้มันไก่กันโพด จะฝ่าย่างมากพ่อจะฝ่า ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อสมานที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง
ครับผมครับโชคให้ปีงวดนี้วันที่ 1 ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่านผู้ใดอยากถือเลข ทั้งข้างบนข้างล่างรัฐบาลซื้อเอาไปเลย165 6515ตัวกัน15นะครับ งวดนี้รับประกัน ไม่ถึงพันหรอก999
อ๋อมั่นใจแห้งครับท่านผู้ชม
มั่นใจบ่ต้อง5 ล้าน6 ล้านเอาเท่านี้ หานบ่ถือมากก็ถือว่าโอ้ยแต่เป็นอันนี้เนาะแต่ว่าถืออีหลีมา4 งวด ตัวผู้อื่นตัวใดตัวเจ้าของมันตัวบ่ได้
ครับ แม่นครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel เนาะท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าเข้ามาในครอบครัวขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อสมานเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับ แต่ว่าเอามาแล้วว่าหันฝันว่า